สวัสดีพี่ๆเร็ว สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราลองมาดูวิธีการตรวจสอบปริมาณของระดับน้ำมันต่างๆนะครับ ในรถยนต์จริงๆแล้วเนี่ยหลักๆสำคัญสำคัญนะครับที่ผู้ใช้รถยนต์ทุกคนนะครับ จะตรวจสอบก็คือน้ำมันเครื่องนะครับ เนื่องจากว่ารถยนต์คันนี้ใช้มาประมาณ แปด ปีนะครับ ก็ต้องวัดระดับน้ำมันเครื่องให้เหมาะสมนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วก็จะมีตำแหน่งการวัดน้ำมันอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องรวมถึงระดับน้ำของหม้อน้ำด้วย คือรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ หม้อน้ำนะครับ ตัวหม้อน้ำเนี่ย ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้งานหรือใช้งานประจำแล้วก็จอดพักนานๆนะครับ ระดับของน้ำในหม้อน้ำเนี่ยอาจจะมีระดับต่ำลงมาบ้างนะครับ แต่ ปีครึ่งนะครับ ปีครึ่งหรือหนึ่งปีเนี่ยถึงจะเติมสักหนึ่งครั้ง แต่ถ้าหนึ่งปีแล้วจะต้องเติมแบบว่าสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งนะครับ ผมว่าน่าจะมีปัญหากับระบบหม้อน้ำพอสมควรนะครับ ตัวผมเองเนี่ย มีการเติมบ้างนะครับ ประมาณสักประมาณสักห้าร้อยมิลลิลิตร หรือครึ่งลิตรประมาณ ปีครึ่งเติมสักหนึ่งครั้งนะครับ ไม่เกินไม่เกินนะครับ ไม่เกินเลย ก็จะมาเติมตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น น้ำมันพวงมาลัย power นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะสีฟ้าๆครับ ก็จะมีระดับ บอกนะครับ แม็ก ก็จะอยู่ในระดับนี้ พอเราเปิดมานะครับ เราก็จะสามารถเห็นระดับของ น้ำมันได้ นะครับ จะมีไส้กรองครับ เขาก็จะมีไส้กรองเล็กๆอันนี้ นะครับ เราจะเห็นระดับ ว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ เขาบอกว่าต้องคลีนมากๆ เพราะว่า มีอะไร ปนเปื้อนเข้าไปจะมีผลต่อการเลี้ยวของพวงมาลัยนะครับ นี่คือน้ำหม้อน้ำครับ หม้อน้ำนะครับ น้ำยาของ ที่เราใช้เติมในหม้อน้ำนะครับของ Mercedes นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นสีออกแดงๆชมพูชมพูนะครับ เราก็ตรวจสอบดูได้นะครับ ด้านซ้ายมือสุดเลยจะเป็นน้ำของที่ปัดน้ำฝนครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เราก็ปิด แล้วก็จะมีตำแหน่งของ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องคือแกนอันนี้ นะครับ น้ำมันเครื่อง ปกติเนี่ยเราก็จะสามารถตรวจสอบดูได้นะครับว่าระดับน้ำมันเครื่องนั้นเนี่ยมีระดับเหมาะสมหรือไม่นะครับมี ระดับก็จะมีตัววัดนะครับเขาเรียกว่าเป็นแกนวัด ตรงปลาย ครับเมื่อเราดึงออกมานะครับเราจะเห็นว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับว่าตัวแกนเนี่ยจะชุ่มน้ำมันนะครับไปที่แม็กซ์ครับ ครับแล้วก็นี่คือตำแหน่งการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ก็สามารถ นำน้ำมันเครื่องมาเติมได้ตรงจุดนี้นะครับในกรณีที่รถยนต์ มีซีลยางแบบว่าซึมบ้างอะไรบ้างนะครับในช่วงปีแบบว่ารถสิบปีสิบกว่าปีนะครับเราก็มาเติมเสริมเพิ่มเติมไปได้นะครับเพราะเราไม่อยากที่จะให้ช่างรื้อแต่ว่าจริงๆแล้วก็ควรเปลี่ยนซีลยางให้เหมาะสมนะครับกับสภาพที่เราใช้งานเพราะว่ารถยนต์ที่ใช้นานซีลของเครื่องยนต์ก็จะมีการสึกหรอไปนะครับอันนี้น่าจะเป็นน้ำมันเกียร์ครับ เราก็สามารถเปิดเช็คได้ นะครับระดับ ต้องอยู่ในระดับที่ เหมาะสมนะครับเราจะสังเกตดูว่าอยู่ในระดับแม็กครับ ครับแต่ทีนี้ ถ้าท่านสุภาพสตรีหรือท่านผู้ขับนะครับที่อาจจะแบบว่าไม่สะดวกในการที่จะมาเช็คแต่ละอย่างเองนะครับเพราะว่าตัวรถยนต์ของ Mercedes-Benz เนี่ยก็จะมีระบบเซ็นเซอร์มากมายนะครับอย่างเช่น น้ำมันของพวงมาลัย Power ก็จะมีสาย เรียกว่าเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์วัดระดับให้นะครับรวมถึงน้ำในหม้อน้ำนะครับถ้ามันพร่องไปนะครับก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนของการตรวจสอบวัดปริมาตรให้นะครับน้ำปัดน้ำฝนเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเขาจะมี ระบบเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจวัดระดับรวมถึง น้ำมันเครื่องต่างๆนะครับก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ในการวัดด้วยนะครับอันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของรถยนต์ Mercedes-Benz ของรถยนต์ตู้ VITO เนี่ยจะไม่ได้อยู่ด้านหน้าอันนี้จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับเป็น fuse box แบบว่ารวมแบบฟิวส์นู่นนี่นี่นั่นนะครับอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวหัวจัมนะครับในกรณีที่เราจะจัมรถสตาร์ทนะครับเราก็สามารถจัมมาด้านหน้าได้แต่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ตรงใต้ของคนขับครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกดตรวจสอบ ว่ารถยนต์นั้นเนี่ยเวลาเราจะตรวจสอบว่า น้ำมันเครื่องโอเคไหมแบตเตอรี่โอเคไหมพร้อมจะใช้งานหรือไม่เพราะรถยนต์ตู้เนี่ยเราจะ ไม่ได้ใช้ประจำนะครับแล้วเราก็อยากให้ทริปของการที่เราจะไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนนั้นเนี่ยมีความพร้อมพื้นฐานมากที่สุดนะครับเราก็สามารถตรวจสอบหรือกดจากในรถยนต์ได้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ครับเรามาดูข้างในกันต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วแล้วเราก็ เหมือนกับว่าจะเตรียมความพร้อมในการที่จะขับ ไปในทริปของเรานะครับ ขั้นแรกนะครับก็อยากให้ เพื่อนๆนะครับก็เริ่มจากการเสียบกุญแจครับ ผมเชื่อว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับรถยนต์ Mercedes-Benz ในโมเดลอื่นๆได้นะครับ สมมุติเราเปิดกุญแจนะครับเราเปิดกุญแจมาเราจะเห็นว่านี่คือเลขไมล์นะครับของเราแต่รถยนต์ Mercedes-Benz ครับ สังเกตดูจะมีปุ่มนี้ครับ ที่เป็นเหมือนหยดน้ำครับ จะเป็นลักษณะหยดน้ำแบบนี้ครับ ปุ่มที่เป็นหยดน้ำนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เช็คเขาเรียกว่าเป็นน้ำมันเครื่องครับ เรากดลงไปครับ เช็คนะครับเมื่อเรากดแล้วนะครับให้เราบิดกุญแจ เหมือนกับพร้อมที่จะสตาร์ทครับ ระบบการตรวจสอบน้ำมันนะครับก็จะ ทำการตรวจสอบครับ ตรวจวัดครับ เราก็คอยสักพักนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่า Engine Oil Level OK ครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานในการที่เราจะตรวจสอบการวัดระดับน้ำมันนะครับ วิธีการก็ ส่วนของระดับน้ำมันเครื่องนะครับก็จะวัดง่ายๆถ้าเป็นน้ำมันอย่างเช่น พวงมาลัย power น้ำมันอื่นๆนะครับระบบก็จะมีการ alert มาให้เราได้รับทราบครับก็จะมีการเตือนมาที่หน้าจอตรงนี้เราก็พยายามตรวจสอบกันเรียกว่าการเตือนการแจ้งของระบบนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่ารถยนต์ถ้ามีการใช้งานที่นานก็จะทำให้เรานั้นเนี่ย จะต้องพึงระวังว่ารถยนต์เนี่ยมีความพร้อมในการใช้อยู่ตลอดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้การเดินทางของเราหรือทริปของเราเนี่ยติดขัดได้นี่ก็เป็น หนึ่งพื้นฐานในการตรวจสอบเรื่องของน้ำมันครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับที่เราจะตรวจสอบระดับแบตเตอรี่ ระดับน้ำมันเครื่องที่เป็นแบบว่าจำนวนลิตรจริงๆนะครับ รวมถึงความพร้อมของเครื่องยนต์อื่นๆนะครับ หลายคนเวลาเราหาข้อมูลเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Secret Menu นะครับของรถยนต์ Mercedes-Benz ผมเชื่อว่าสามารถใช้ได้กับรถยนต์ Mercedes-Benz หลายๆรุ่นนะครับ ผมจะเริ่มทำเป็นขั้นตอนแต่ละขั้นตอนไปนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ได้ได้เห็นภาพนะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมาประยุกต์ใช้แล้วก็ แบบว่ามา ทดลองในการที่จะเข้าไปในเมนูนี้ได้คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าปุ่มเปิ่มหรือการกดอาจจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ แต่ในส่วนของรายละเอียดที่โชว์ใน display นั้นเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดที่คล้ายๆกันมากๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำกุญแจครับ เสียบเข้าไปครับ แล้วเราก็หมุน ไปที่ สถานะพร้อมที่จะสตาร์ทครับแบบนี้ครับ ก็คือเหมือนสอง สองบิด บิดไปสองทีนะครับ ทีนี้ครับเราจะมาอยู่ในหน้าคำว่า Service A ครับเนี่ยก็คือ Service A เนี่ยจะเข้าในอีกครั้งก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย กิโลครับ ก็จะมีไฟโชว์ขึ้น ทีนี้หน้าต่างของ Service เนี่ยบางคนไม่ได้ขึ้นมาเป็นแบบผมนะครับ เราก็ใช้วิธีการนะครับในการที่เรากดขึ้นกดลงนะครับ ปุ่มนี้ กดขึ้นกดลงปุ่มนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะหาเมนู นะครับ หาเมนูที่เป็น Service A ครับ สมมุติว่าเราอยู่ในโหมดอื่นๆ เช่นในโหมดของ Message เอ่ยอะไรเอ่ย เรากดปุ่มนี้เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ กดปุ่มนี้ไปเรื่อยจนถึงหน้าต่างที่เป็น mileage ครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ ให้มาเจอคำว่า Service A นะครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่เรียกว่าจะตรวจสอบ ตั้งแต่ระดับ น้ำมันเครื่องนะครับ เราก็สามารถตรวจสอบได้เมื่อก่อนหน้านี้ผมได้สอนวิธีการกดคลิกอันนี้นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มของรถยนต์ของเครื่องดีเซลของ Mercedes-Benz VITO ดับเบิลยู หกสามเก้า แต่ถ้าเราเลือกไปที่เมนูเมนูก็จะสามารถทำการตรวจสอบวินิจฉัยปริมาตรน้ำมันของเครื่องยนต์ที่เหมาะสมนะครับ เขาก็จะ diagnose ให้เรานะครับว่า engine oil level เนี่ยโอเคนะตอนนี้นะครับ รวมถึงเขาก็จะบอกอุณหภูมิด้วยนะครับ อุณหภูมิเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยตอนนี้เนื่องจากว่าตอนเช้านะครับ ผมยังไม่ได้สตาร์ทรถยนต์ อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ต่ำกว่า สี่สิบ นะครับ แล้วอุณหภูมิเนี่ยก็จะถูกวัดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถตรวจสอบอุณหภูมิของเครื่องยนต์ได้โดยการใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือกด ไปที่ เลื่อนไปที่ mileage นะครับ ตำแหน่ง ที่เรียกว่าเป็น เลขกิโลนะครับ เลขกิโล แล้วเราก็กดปุ่มขึ้นลงเรื่อยๆนะครับ กดปุ่มขึ้นลงเรื่อยๆ ก็จะมี ตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องนั้นเนี่ยมีระดับเหมาะสมหรือไม่ที่ผมทำให้ดูนะครับเครื่องระบบก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็จะบอกว่า engine oil level โอเค แล้วเราก็คลิกลงไปเรื่อยๆครับ ก็จะบอกว่า Service A นะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานของเมนู แต่ทีนี้เนี่ยเราอยากเข้าไปเมนูที่ไปดูปริมาตรของ voltage ก็คือปริมาตรของเขาเรียกว่าอะไร อ่า อ่า ระดับพลังงานของแบตเตอรี่นะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้โดยที่อยู่ในสถานะ Service A นะครับ กดปุ่มนี้ครับ แช่ไปเรื่อยๆครับ จนดังปี๊ด แบบปิ๊บแบบแบบสั้นๆ ผมว่าน่าจะประมาณ ใช้ระยะเวลาประมาณน่าจะ ยี่สิบ วินาทีได้นะครับ เนี่ยครับ ดังละ นะครับ พอดังปุ๊บนะครับ เราก็สามารถกด ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้เหมือนเป็นปุ่มแบบ setting อะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของรายละเอียดมานะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดรุ่นนะครับ สเปครุ่นนะครับ ว่ารุ่นนี้รุ่นอะไรอะไรยังไงนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ เราอยากสนใจดูในส่วนของรายละเอียดต่างๆ เราก็กดเมนูต่างๆ ขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติเรากดขึ้นหนึ่งที เขาจะบอกว่า ปริมาตรของน้ำมันเครื่องที่อยู่ในห้องเครื่องเลย คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราวัดก็คืออะไรครับ เราวัดก็คือปริมาตรของน้ำมันเครื่องที่อยู่ในห้องเครื่องเนี่ย เราวัดว่ามันโอเคหรือไม่โอเคใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราสามารถดูเป็นลิตรได้นะครับ ที่สังเกตเห็นนะครับว่าเป็น เก้าจุดสอง เก้าจุดสาม มันวิ่งไปวิ่งมานะครับ เขาก็ ดูปริมาตรที่ที่คาดว่าน่าจะเป็น เพราะว่าตัวรถเองของผมเนี่ยลานจอดรถเนี่ยเอียงไปข้างหน้านะครับ เอียงไปข้างหน้าก็เลยทำให้ตัวเลขมันวิ่งมากกว่านะครับ ก็ต้องหาแนวระนาบของรถยนต์ให้ให้เหมาะสมเนื่องจากลานจอดรถที่บ้านของผมเป็นเป็นลานจอดรถที่เอียงไปด้านหน้านะครับ ก็จะวิ่งไปวิ่งมา ทีนี้ถ้าเรากดไปอีกนะครับ เขาก็จะบอกว่า Service A นะครับ Service A เนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลา เท่าไหร่นะครับ ที่เราจะต้องเข้า ก็คือเขาบอกว่าต้องวิ่งไปอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย กิโล คุณก็ถึงจะเข้าไป Service A นะครับ กดขึ้นไปอีก อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ใครรู้ช่วยช่วยช่วยอธิบายในในคอมเมนต์ทีนะครับ ก็จะเป็น Can C Can B นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นระบบอะไรนะครับ แต่ รถผมขึ้น ศูนย์ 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 นี่เป็นแบตเตอรี่ครับ สิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดเลยก็คือว่าเวลารถยนต์ของเราอะครับเนี่ยมันจะเป็นถ้าถ้ามันแบบว่าสิบเอ็ดแบบสิบเอ็ดกว่าๆโดยที่ไม่เห็นเลขสิบสองเลยเนี่ยแบตเตอรี่น่าจะมีปัญหาของผมเนี่ยก็เหมาะที่จะเปลี่ยนแล้วเพราะว่าผมอัดคลิปวิดีโอนะครับผมก็ได้ใช้เครื่องเสียงนู่นนี่นี่นั่นก็ทำให้ตัวแบตเตอรี่นั้นเนี่ยวิ่งไปวิ่งมานะครับ แบตเตอรี่อันนี้จะเป็นระดับที่ที่เหมาะสมก็คือต้องเป็นสิบสองโวลต์ขึ้นไปครับ อันนี้ก็คือน้ำมันในแท้งนะครับคือรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับข้อดีก็คือเราอ่ะจะรู้รายละเอียด ว่า เท่าไหร่สมมุติผมสตาร์ทไปเนี่ย แบตเตอรี่หายไปเห็นไหมครับก่อนหน้านี้ แล้วมันก็ขึ้นมาแบตเตอรี่ voltage จะขึ้นมา เป็นสิบสามเพราะว่าไดชาร์จทำงาน เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ทำงานก็จะเป็นอ่าสิบสองแต่พอสตาร์ทจะหายไปเป็นสิบเอ็ดนะครับ เราก็สามารถดูปริมาตรของแบตเตอรี่ได้ครับ ก็เป็นหนึ่งข้อมูลนะครับที่อยากจะเอามาแชร์สำหรับท่านที่ที่ใช้รถยนต์ Mercedes-Benz แล้วก็รู้สึกว่า เรา จะต้องใช้แล้วทริปของเราจะไม่เกิดปัญหาติดขัดเราก็สามารถมาดูในส่วนของความพร้อมของรถยนต์ก่อนที่เราจะออกจากรถคือเราไม่ต้องไปเปิดห้องเครื่องเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็สามารถใช้เรียก เทคโนโลยีของรถยนต์เนี่ย ความพร้อมของรถยนต์ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมก็จะพยายามเอาข้อมูลที่ สามารถเอามาช่วยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการขับขี่ให้กับคุณพ่อผม <laughs> ก็มีครอบครัวก็จะต้องเตรียมรถยนต์ให้พร้อมสำหรับทริปของลูกเดี๋ยวเราจะไปหัวหินกันนะครับเราก็จะต้องเตรียมความพร้อมของรถยนต์ให้มากที่สุดเราไม่อยากให้รถยนต์ไปตายข้างทางแล้วเจ้าตัวเล็กก็ต้องมานั่งแบบว่าร้อนๆแล้วก็คอยรถลากนะครับก็เป็นหนึ่งข้อมูลนะครับเอาอยากจะมาแชร์กันในสื่อออนไลน์ครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ